วันนี้นะครับก็นะครับ มาเจอน้องมานะนะฮะพ่อกันทเศร้าพุ่นนะครับ พี่น้อง วันนี้ก็จะมาถามน้องมานะนะครับ มานะนี่ได้รับบทพิเศษเลยนะครับเนาะได้รับบทพิเศษคือคู่นี่ จะได้นะครับ เขียนบทมาให้ใหม่นะครับเนาะ
แม่น
รีบทมาให้ใหม่นะครับน้องมานะ
มีของน้องมะนาวแล้วก็ของพี่ปันปัน
แม่นครับผม
ที่ยังไม่ได้เขียนบทมาเนาะแม่
เพราะว่าเป็นเป็นบทพิเศษด้วยนะครับเนาะตื่นเต้นบ่มื้อนี้
ตื่นเต้นครับ แต่ผมก็สิเฮ็ดให้เต็มที่ที่สุดครับที่เพิ่นได้มอบหมาย อ่า ตัวก็ถือว่าก็สำคัญอยู่เนาะ
อืมยังไงพี่ก็เป็นกันพี่ก็ให้กำลังใจเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับ
น้องมานะทำได้อยู่แล้ว น้องมานะได้ออกคนเดียวด้วยนะครับ ต้องมาต้องต้องมารอ
เอาคนเดียวเหรอ
ก็อ่า คนเดียวแล้วก็แต่มีอ่าตามที่เพิ่นเว้าล่ะก็คือมานะออกไปก่อนผู้หนึ่งแล้วก็สิมีอำมาตย์นำหลัง
ทหารมีทหารนำบ่
น่าจะ เดี๋ยวจะมารอดูก่อน เพราะว่ามานะอยู่ในในในวังไหนวังนี้มันบ่
อยู่กับพ่อ
เออก็วังนี้ล่ะ อืมนะครับผม
พระปิ่นแก้ว
แม่น
ลูกพระปิ่นทอง
ต้องมารอลุ้นนะครับพี่น้องครับ
รอลุ้นรอลุ้นครับ ตกใจเหมือนกันนะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆ จากพ่อครูแม่ครู
ครับ
ทีมผู้บท่านผู้บริหารเนาะที่เพิ่นให้โอกาส
อะจะได้ก็สู้ๆ ตอนนี้น้องมานะก็นะครับดู อ่า การเล่นลูกเล่นนะครับ ตอนที่ครูพ่อยุทธนะครับ อ่าได้อ่ามีการฝึกสอนการเว้าการหยังนะครับเนาะเพื่อที่จะมันสมบทบาทในในเรื่องนั้นนะครับ ผมหลายต้องหลายให้เป็นนะครับนะครับพี่น้องเนาะเอออะนะครับ ผมจึงได้ก็ฝากติดตามไปน้ำแนกแล้วกันครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิมาชมบรรยากาศรอบๆครับนี่แหละน้องมานะกำลังอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับนั่งชมบรรยากาศ
เบิ่งเบิ่งเพิ่นก่อน
อ่านะครับ ลูกหลายบ่ได้ครับพี่น้อง อันทุกมื้อนี้เขาเขามีปัญหา
อา
อันลั่นลั่นกดลั่นกดนี่นะนั่งแต่ละบาทก็นั่งลั่นเข้าลั่น
เป็นหยัง เพิ่นลงแข่งคักเนาะ
ลงแข่งขัดนี่วะลงแข่งหลายวัน
ม่วนคือหยังหนิ
ปีนหน้าปีนหลังอยู่แม่เอ้ยดึงชักกะเยอไปแต่เบิ่งหยังข่อยอยู่ข้างหลัง
แม่เบิ่งในคลิป
ไอ้ผู้บอกเคย
แม่เห็นน้องมานะอยู่บ่แม่
เห็นอยู่บ่เออ
เห็นเป็นผู้จั่งใด น้อง แน่
อืมเห็นบ่ผู้เลยนำหาแนมหาอยู่น้องมาไหนสาย
มานะก็สวยแหละเนาะ
แม่เลาจำได้อยู่
ตอนแรกก็แนมเบิ่งอยู่ว่าโอ้ยอยู่เทิงรถอยู่บ่วะอืมไปเห็นนั่นนะหาบ่พ้อนะหาบ่พ้อปานนี้ในเต็นท์เจ้าของก็ว่ามันเต็นท์นะครับอันเป็นอันเป็นเต็นท์ลำซิ่งนะครับเนาะพี่น้องครับหมู่บ้านนี่ก็เลยบ่ได้ออกไปไสอืมคัก
หาอยู่บ่ คักเนาะ โจมเต้นบ่ปวดแขนว่าซั้น
แม่นครับผม ผู้โจมเต้นนี่ยังหนักกว่าหมู่ดอกว่าซั่นเถาะนะครับเนาะนะครับผม
ยี่สิบสี่ฉากเจ็ด ฉากแปด ฉากแปดนะ
ฉากแปดจ้ะ
ฉากแบบนะครับโอ้เล่นแป๊บเดียวเล่นแป๊บเดียวนี่ฉากจะจบแล้วนะครับผม อืมนะครับผมคุณน้องสาวประปินทอง เออเออน้องสาวประปินทองนะครับผม
ถ้าอยู่กระชับกระชับเพราะเรายังบ่ได้รำไงมันเลยดูเร็วไง
กระชับ แม่นนะครับผม
เพราะเพิ่นยังบ่ได้พากันรำ
ร่วมเตยร่วมหยังไปแล้วก็สิโอเคอยู่นะครับผม
วันนี้คือก้าวมาถึงอีกเมืองอีกเมืองหนึงเลยเด้แก้วมันนี้มาลัดเลยเด้เพราะในเมืองนี้ในในในเทือนี้คือในนิทานมันน่ะแต่อยู่ในนี่บ่ได้กล่าวถึงคือในเทือนี้หลังจากหลังจากพญาภูวดลนี่บอกให้แก้วน้ำมาไปเอาของพระสุเมนได้แล้วนางก็มาได้บัดที่นี่ยังบ่แต่งงานให้เด้ในนิทานนี่ยังบ่แต่งงานเนี่ยบอกว่า เอาจังสี่แก้วน้ำมา
มีอยู่แต่มันไม่มีไฟนะมืดตึ๊บเลย
คัน โตสามารถมีลูก
บ้าน
มีลูกให้ได้ มีลูกให้ได้เราก็เป็นผู้ชายจังสิรับเป็น จังสิแต่งงานแต่งงานให้
อืม
เข้าใจว่าคนบ่มีผัวนี่สิมีลูกได้จังได
เออ
ทุกคนสงสัยแม่นบ่
สงสัยแหละเนาะบ่มีบ่มีผัวสิมีลูกจั่งใดเนาะ
แม่นแต่ว่าพญาน่ะใส่เรียกคนก็คือที่แรกให้ไปเอาเขาโพสุมินเขาโพสุมินเนี่ยมันอยู่นอกฟ้าเอามาได้แล้วว่าที่นี่เลยเลยเฮ็ดยากขึ้นอีกว่าที่นี่พอแก้วนะมาพระฤาษีเปลี่ยนให้แล้วเด้เปลี่ยนเป็นผู้ผู้งามให้แล้ว
อืม ครับ เออ
ก็เลยให้แก้วนามาเนี่ยคันตัวมีลูกได้ว่าที่นี่คันตัวมีลูกได้เขายังสิให้จัดพิธีอภิเษกสมรสให้กับพระพินทอง
อืม
แต่ต้องเป็นลูกผู้ชายเด้
อืม
บัดที่นี่แก้วมานี่
นี่ล่ะนี่ล่ะบทมานะพอดีครับพี่น้องบทมานะพอดี
คือแก้วนามาเนี่ยเป็นหยังจังสีจังสีได้ลูกบัดที่นี่พระพินทองนี่เดินทางลงสังเขาไปแล้ว แก้วนามาเลยแปลงร่างอีกบัดที่นี่เป็นคนผู้ดี ไปรัดพ่อพระพินทองอยู่เมืองอีกเมืองหนึ่งไงเข้าใจว่าเพื่อหยังเพื่อสิได้ มีลูกกับพระพินทอง
เออ
เข้าใจนิทานเนาะ
ครับเป็นในทางเนื้อผ้านะครับพี่น้อง
แต่ว่าเออแต่ว่าขันคือขันเหรียญเต็มๆเนี่ยมันสิมี มันสิมีแก้วน้ำมากเอาเอาเอาผู้เขามาส่งผู้เขามาส่งแล้วเอาสิแจ้งกันแต่งงานอีกเทื่อนึงให้แก้วน้ำมานี่มีลูกให้ซะก่อน
อา ครับผม
มีหลานให้ซะก่อนต้องเป็นหลานชายพ่อ
เป็น มันเป็นกลยุทธ์ของนะครับผม
เข้าใจนิทานเนาะผู้เคยผู้เคยฟังเนาะแต่เลยบอกพระพินทองเนี่ยลงลงเรือไปหาทัศมาลีแก้วน้ำมาพ่อหูว่าพระพินทองไปแล้วพญาเนี่ยบอกว่าให้ไปมีลูกมาให้นางก็เลย
อืม
ไปก่อนแบบที่นี่ไปถ่ายอยู่เมืองทางหนาไปรัดอยู่เมืองทางหนาเป็นลูกตากันยายซึ่งเราไม่ในเรื่องเราไม่มี แต่เราจะกล่าวถึงเฉยๆไปแปลงร่างเป็นแก้วมณีแบบที่นี่ไปเป็นคนผู้งาม เพื่อที่สิมักกันกับพระพินทองพระพินทองเนี่ยมักเด้ทั้งทั้งหมดทั้งมวลที่มีมาเหมือนพระพินทองมักที่สุดคือมักแก้วมณีเลยไปมีลูกกันอยุหันสะวันจังเดินทางไปหาทัศมาลีซึ่งในเรื่องนี้เขาเพียงแต่กล่าวถึงทัศมาลีสื่อแต่ไปไม่ถึงทัศมาลีพอเดินทางไปเรื่อยก็จะไปพ่อ จะไปพ่อแก้วมณีมามามามีหยังกันกับพระพินทองแล้วได้ลูกน้ำกัน พระพินทองก่อนที่สิจากนางนางมีลูกแล้วตั้งครรภ์แล้วพระพินทองยังไปต่อเด้แล้วก็เลยฝากแหวนไว้ ฝากแหวนเนี่ยให้ให้ให้แก้วมณีเนี่ยคันลูกเกิดจะมาแล้วเอาให้ลูก ลูกผู้นั้นก็คือเป็นปิ่นแก้ว
อืมนี่นี่น้องปิ่นแก้วนะครับผม
เข้าใจเนาะ เออ
อันนี้ไอ้ไอ้ตัวหนอผู้เดียวเนาะอาจารย์
ฉากนี้ฉากนี้จะได้ฉากนี้ก็คือ
มาปิดท้องออกผู้เดียว
เกี่ยวกันกับแก้วมานี่
ออกมาผู้เดียว
มาที่ตามเนี่ยขบวนขบวนนี่ดิ
ออกมาแล้ว
ขบวนสำเภาดิก็ออกสิหนู
ออกแล้วเนาะอุ้งยิงก็ตัวนี้ออกเด้
ไปเนี่ยไปว่าได้นั่นเนี่ยกันออกไปเนี่ยขึ้นสำเภาไปน้ำกันเนี่ย
หืมเอายังบัดนี้
ไปน้ำกันดิเอาก็มันก็เป็นขบวนสำเภา
เออ
ขบวนสำเภาขบวนพระราชาเสด็จไง
เป็นได
ออก
เอา
เอาก็หนูตัดมาสิบชุดไม่ให้เหรอ
เอา เออ หนูเฮ็ดมาสิบสุดแหมเออ
เออก็ต้องออกสิบฉากตามเสื้อผ้าไม่ถ้าหนูตัดชุดเดียวหนูก็ออกฉากเดียวไง
เออ
แต่หนูตัดสิบชุดหนูก็ต้องออก
สิบอยู่แต่ว่าหนูใส่ได้สุดเดียวจ้า
นะเข้าใจที่ท้ากันนะลูกเนาะ
ชื่อติดกันแล้วครับพี่น้อง
เอาเป็นอย่างคือสิไปเอา คือสิไปพ่อแก้วน้ำมาเพราะว่าไอ้สัญญาว่าต้องเอาลูกมาให้จังสิจัดพิธีกันเลยไปมีอย่างกันฉากนี้เกี่ยวกันกับแก้วมานี่เข้าใจเนาะแก้วมานี่เอาพอใจแล้วเออแก้วมานี่
นี่ครับผมอ่ะฝากติดตามน้ำแดงกันแล้วกันครับสำหรับอ่าคลิปนี้ครับมักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจนะครับผมให้กับองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงบุคลากรสาวน้อยเพชรแพงสุขุมสกลครับสำหรับศิลปินนะครับ ผมที่ได้เป็นแดนเซอร์นำนะครับผมอ่าก็นะครับเสร็จจากการรำก็นะครับผมจะขึ้นการซ้อมเต้นนะครับพี่น้องครับเนาะอ่ะนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับครับมักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับปาโมดอยู่ยาวนะก็มาฮอดแล้วครับผมนะครับ